ค่ะ ก็ในนามของตัวแทนสภานายจ้างนะคะ ที่มีชื่อตาม list ที่เราแจกนักข่าวไปนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเรามายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านกับท่านรัฐมนตรีแรงงานนะคะ เรื่องพรบของคุณจรัส คุ้มไข่น้ำพรบของนางสาววรรณวิภา และก็พรบของนาย
เสียจำปาทอง
เซีย ค่ะจำปาทองค่ะ ทั้ง3ฉบับค่ะ ก็ทั้ง3ฉบับนั้นจะมีผลต่อต้นทุนของผู้ประกอบการเป็นอย่างมาก และก็มีผลทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องปิดกิจการไปอีกเยอะมากนะคะ ท่านก็ฝากให้ท่านรัฐมนตรีแรงงานช่วยประสานแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้ ว่าอย่าให้ได้ผ่านวาระ2-3ค่ะ พี่มีอะไรจะพูดไหม
ครับก็ เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่า สถานประกอบการขนาดเล็กของเราเนี่ยมันมีมากกว่า 95% ของทั้งประเทศนะฮะ ถ้าเกิดว่าพรบฉบับทั้ง3ฉบับนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะคนที่ได้รับผลกระทบ นอกจากผู้ประกอบการที่มีกว่า 95% เนี่ยซึ่งจะต้องล้มหายตายจากไปอีกมากนะผู้ได้รับผลกระทบ สุดท้ายก็คือฝ่ายลูกจ้างนะฮะลูกจ้างจะตกงานกันอีกมากมายนะครับนะฮะบางท่านก็บอกว่าลูกจ้างเนี่ย ทำโอทีสิจะได้เงินบอกไม่ใช่ครับปัจจุบันเขาทำโอทีกันเต็มอัตราศึกอยู่แล้วนะฮะถ้าลดวันทำงาน นะฮะเหลือตามที่พรบจะทอดออกมานี่นะฮะ มันไม่มีเวลาที่จะเอาไปทำโอทีหรอกครับนะฮะแต่ทำให้รายได้น้อยลงแล้วลูกจ้างจะอยู่ยังไงครับลูกจ้างจำนวนมากอยู่กับเรามาบางรายอยู่มา30ปี20ปีนะฮะเราก็เสียดายนะครับถ้าว่าเราจะต้องปิดกิจการไปนะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับเป็นขั้นตอนไหนแล้วครับที่เรากำลังดำเนินการอยู่
เราไปวันนี้เช้าเราไปยื่นที่วุฒิสภาฝั่งแรงงานแล้วนะคะ แล้วก็ทางฝั่ง คุณจรัส กับคุณวรรณวิภาเราก็ได้ไปยื่นแล้วค่ะ ค่ะ ก็นี่คือสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายและแนวโน้มคาดว่าจะเป็นยังไงจากที่เราไปพบกับแต่ละท่านมา
ก็ให้ข้อมูล นะคะ ผลกระทบเปรียบเทียบตัวเลขเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าขณะนี้ประเทศเราเนี่ยถ้าคอมแพร์กับประเทศใกล้เคียงเนี่ย เราอยู่ใน ฐานะที่เรา ไม่สามารถจะ แข่งขันกับใครเขาได้เลย มีต้นทุนที่สูงมาก มีกฎหมายพรบมากมาย ซึ่ง ทำให้นักลงทุนต่างชาติไม่มีใครอยากมาลงทุน ถ้าเราขืนปล่อยเป็นแบบนี้ก็จะเป็นที่ลำบากกับประเทศชาติเรา นะคะ แล้วก็แรงงานเราด้วย ค่ะ
มีเสริมเพิ่มไหมครับ ว่าต่อไปทางสภาจะทำอะไรเพิ่ม
ก็ตอนนี้สภาก็รับเรื่องไปเพื่อจะไปพิจารณานะคะ ก็ไม่ทางกรรมาธิการก็จะรับเรื่องเราไป เขามีเวลาอีกประมาณ1 เดือนกว่า ที่เขาจะต้องรับเรื่องไปและตั้งอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณา ท่านบอกว่าจะเป็นเดือนพฤศจิธันวามกรา 2 เดือน ท่านก็จะพยายามทำเรื่องนี้แล้วท่านก็จะเชิญพวกเราไปให้ข้อมูลค่ะ
และตั้งเป้าหรือคาดหวังไว้ยังไงบ้างครับ
ก็คาดหวังว่าเรื่องนี้น่าจะต้องไม่ควรจะผ่านวาระ2ศาลไปค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากครับ
ก็อยากฝากนักข่าวทุกคนช่วยเรานะคะ ส่งกระแสข่าว ให้ ทุกท่านที่ ผู้ใหญ่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นในสภาในรัฐบาล ทุกคนได้รู้ว่าถ้าพรบ3ฉบับนี้คลอดนี้ประเทศไทยก็คงจะอยู่ยาก แล้วคนที่ลำบากที่สุดคือลูกจ้าง ใครจะรับเลี้ยงดูลูกจ้างที่จะตกงานมากมายแก่กอง อันนี้ก็จะเป็น solution สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาช่วยกัน ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ